สวัสดีครับ ผมช่างเม้งนะครับ วันนี้ก็เอาปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เจอนะครับ สำหรับ ใครที่ดูทีวีดิจิตอลนะครับ จะเป็นกล่องรับก็ดี เป็นทีวีที่รับได้ก็ดี อยู่ดีๆช่องหาย ช่องสัญญาณหายนะครับ ช่องอาจจะ ช่องสามเอ็ดหาย ช่องสามสามหายนะครับ ถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเรียกช่องพวกนี้กลับมานะครับ ผมก็เจอบ่อยก็ไปทำให้ญาติๆนะครับ แม่ป้าอาประมาณนี้ครับ อยู่ดีก็ช่องหาย ผมก็ต้องไปตั้งค่าให้ใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนกันว่าจะตั้งค่ายังไงนะครับ เพื่อจะให้ช่องที่มันหายกลับมานะครับ ไปดูกันดีกว่าไป ครับก็มาถึงวิธีเรียกช่องกลับนะครับ ช่องดิจิตอลที่หายไปนะครับ เราก็ใช้รีโมททีวีเราเนี่ยครับ กดตรงคำว่าเมนูนะครับ ก็ดูนะครับปั๊บ พอกดคำว่าเมนูมาแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่าค้นหาช่องรายการนะครับ เรามาเลือกตรงค้นหา อัตโนมัตินะครับ แล้วก็กด โอเค ตกลงในเมนูอ่าในรีโมทนะครับ กดนะ ปึ้ง จากนั้นทีวีเราก็จะค้นหาช่องรายการอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็รอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ สำหรับทีวีบางรุ่นอาจจะนานกว่านี้หน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อของใครของมันนะครับ อ่านี่ก็เจอมาแล้วครับแปดช่อง สำหรับทีวีแต่ละยี่ห้อนะครับ เมนูก็คล้ายๆกันนะครับ ให้ไปหาแล้วกันตรงค้นหาช่องรายการนะครับ แล้วเลือกเป็นอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นก็รอ ค้นหาช่องนะครับ ก็ ฝาก เช็คเสาอากาศสัญญาณด้วยนะครับว่า อยู่ในสภาพปกติไหมครับ ว่าเคลื่อนที่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเคลื่อนที่อยู่ในตำแหน่งที่รับสัญญาณดิจิตอลไม่ได้ก็จะทำให้ค้นหาช่อง ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องดูในให้ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเลยนะครับ สำหรับบางรุ่นทีวีบางรุ่นก็จะมีการ ช่วงค้นหาช่องอัตโนมัติครับจะมีคำถามคือให้ตั้งว่าเราอยู่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับแล้วก็อยู่จังหวัดอะไรเราก็เลือกตามที่ เราอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะครับเลือกเสร็จแล้วก็กดค้นหาช่องอัตโนมัติได้เลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นเหมือนอย่างในภาพนี้ครับอันนี้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับปั๊บ พอครบปุ๊บก็จะเข้าช่องอัตโนมัติให้เราเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ก็ ช่องที่เราให้หายก็จะกลับมานะครับ สวัสดีครับ ครับก็อันนี้จะเป็น ที วี L อ่า ที ซี แอล นะครับ ก็ ทำคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวไปที่เมนู กดเมนูนะครับ แล้วก็เลือกนี่ครับ ค้นหาสัญญาณดิจิตอล นะครับนี่อัตโนมัตินี่นะครับ อันนี้ เราก็เลือกประเทศเราครับประเทศไทย จากนั้นก็รอ เหมือนเดิมครับ แต่ละยี่ห้ออะไรเงี้ยครับมันก็ เวลาก็ ใกล้เคียงกันครับ สองสาม นาทีประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ค้นหา สัญญาณนะครับ สำหรับช่องที่หายไปนะครับก็ทำตามนี้ได้เลยครับทุกยี่ห้อก็เมนูคล้ายๆกันครับ อันนี้ก็เอาอีกยี่ห้อหนึ่งมาให้ดูนะครับ เป็น ที ซี แอล นะครับ ตัวนี้ก็หายบ่อยครับผมก็ต้องมาอัปเดตเรื่อยๆ สาเหตุที่ ว่ามันหายบ่อยก็คืออาจจะสาเหตุจากเสาสัญญาณครับมีมีส่วน สัญญาณเสาสัญญาณเราอ่อน จึงทำให้แบบจับสัญญาณช่องนั้นไม่ได้ อยู่ดีโปรแกรมก็ตัดออกไปประมาณนี้ครับแล้วก็ค้นหาใหม่แต่จะแก้ดีๆก็อาจจะต้องปรับแต่งเสานะครับให้ให้ชัดเจน นี่ครับเขาก็จะบอกรายการนะครับว่า เจอดิจิตอลทีวีกี่ช่องแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องนี้เจอสามสิบช่องนะครับ อ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว พอครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะ test พวก อนาล็อกนะครับ มันก็จะซ่าๆประมาณเนี้ยมันก็จะเช็คว่าเจอช่องอะไรมั่งครับ แต่ตอนนี้อนาล็อกมันก็จะไม่มีอยู่แล้วครับ ตัวนี้จะนานกว่าเวลาที่ผมบอกไว้ปกตินะครับเพราะว่าตัวนี้ สแกนหลายหลายอย่าง สแกนทั้งวิทยุ อนาล็อกด้วยเป็นระบบรับทีวีแบบเดิมๆนะครับ นะครับเจอทีวีทีวีนี่คือทีวีธรรมดานะครับรายการโทรทัศน์นะครับเจอหนึ่งช่อง ก็ นะครับใกล้เสร็จแล้วเจอทีวีนะครับ พอค้นหาเจอเสร็จก็
เราก็จะแนะนำในเบื้องต้นไปก่อน
นี่ครับก็จะกลับมา
นะครับ พยายามให้ให้เขา
รันช่องดิจิตอลปกตินะครับ
ให้เขาเข้าใจว่าเออในสถานการณ์อย่างเช่นขี่อยู่ในเมืองก็อย่าเพิ่งใช้ความเร็วสูง
ครับก็ เอาวิธีนี้ก็
นะครับ
ไปตั้งสำหรับทีวีที่ของใครช่องดิจิตอลหายก็ไปตั้งได้นะครับ